สวัสดีครับมาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับได้มา ดูแลสวนนะครับ ช่วงนี้ได้มาดูแลสวนนี้ก็คือ เป็นสวนของ ช่างทินะครับแล้วก็อันนี้ก็ที่เห็นคือจะเป็น ใบตองตานีทั้งหมดเลยนะครับ สวนนี้คือจะอยู่ข้างบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็จะไปไปมาๆระหว่างที่สวนกับที่ร้านนะคะอันนี้จะเป็นใบตองที่ ปลูกไว้ที่เห็นใบมัน มีไม่เยอะก็เพราะว่าเมื่อวานได้ ทำการตัดไปเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ก็ อยู่ในช่วงที่ รอ ใบมันเขียวอยู่นะครับ อีกประมาณ 3-4 วันก็คงตัดได้นะครับ นี่ก็เมื่อเพิ่งปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับประมาณ50 ต้นแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงที่มีหน่อเล็กๆแบบนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะขยาย เพิ่มออกไปอีกนะครับ พาเพื่อนมาดู ถ้ามีที่ไม่เยอะก็เพื่อนสามารถปลูกได้นะครับปลูกไว้ใช้เองเนาะจะประหยัด หน่อกล้วยก็สามารถ หน่อกล้วยที่เอามาปลูกก็เป็น กล้วยตองตานีนะครับลองหาดูใน แอปต่างๆดูนะครับสั่งดูนะครับ เมื่อมีใบตองนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ อันนี้จะเป็น ต้น บานไม่โรยนะครับพันธุ์นี้ ที่เห็นต้นเล็กนี้จะเป็น พันธุ์ดอกสีชมพูนะครับ อันนี้ผมเพาะมาจากเมล็ดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับที่เห็นเป็นต้นเล็กๆนี้ก็เป็นต้นดอกบานไม่โรยนะครับสีชมพู แล้วก็จะทำการเพาะเอาจากเม็ดแก่นะครับมาโรยไว้ พอมันใหญ่สักระยะหนึ่งแล้วก็ นำมา ปลูกนะครับ ทุกอย่างที่เราใช้ มันก็ปลูกไม่ยากนะครับเราก็ สามารถปลูกแล้วก็ใช้เองได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ แล้วจะพามาดูอันนี้นะครับอันนี้คือต้นดอกพุธ อันนี้จะเป็นพุธใบด้านนะครับที่ปลูกไว้ผมปลูกไว้ แล้วก็นี่จะเห็นอยู่อีก3ต้นอันนี้จะเป็น ต้นที่ใหญ่สักหน่อยนะครับอันนี้ปลูกไว้นานแล้วประมาณ 2-3 ปีนะครับ มาดูดอกเขานะครับ นี้นะครับสำหรับพุดใบด้านดอกที่เราจะใช้ก็คือ ในส่วนของ ดอกที่มัน เป็นแบบ ตูม ขาวๆที่กำลังใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก่อนมันจะบานเราก็ เด็ดแบบนี้แล้วก็ สามารถนำมาร้อยมาลัย สามารถใช้ร้อยมาลัยแบนได้นะครับหรือมาลัยซีก หรือจะเอาไปเป็น ร้อยมาลัยกลมก็ได้นะครับ นี่ผม ปกติผมจะเก็บ วันเว้นวันนะครับ ช่วงนี้ แดดออกหน่อยก็ ดอกก็จะเยอะหน่อยนะครับ ถ้าช่วงไหนที่ไม่ใช่ช่วงหน้าฝน มันเป็นช่วงหน้าแล้งเราก็ จะเก็บเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำ รดทั้งรากแล้วก็รดไปยังใบด้วยนะครับ บางดอกที่ เก็บไม่ทันเนื่องจาก มัวแต่ทำสวนอยู่มันก็บานไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงไหนที่มีงานก็ จะมาเก็บล่วงหน้าไว้สัก 2-3 วันนะครับ เตรียมไว้ทำงาน นี้เราก็ เตรียมไว้ใช้เองได้นะครับ นี่อันนี้ ดูใบ นี้เขาจะเรียกว่า พุดใบด้านนะครับ แล้วผมก็จะมีพุดอีกประเภทหนึ่งก็คืออันนี้เป็นพุด ใหญ่ดอกใหญ่นะครับ สำหรับไว้ร้อยพวงมาลัย ไหว้พระนะครับอันนี้จะเป็นพุดที่ มีขนาดใหญ่มาก อันนี้จะเป็นประเภทพุดที่เป็นพุดใบมันนะครับ อันนี้ต้นเขาปลูกไว้ หลายปีแล้วครับ ประมาณ 5-6 ปีแล้วครับ พุดนี้มีลักษณะ พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะมีดอกตลอดปีนะครับ ถ้าช่วงไหน ฝั่งนู้นจะเป็นพุดเล็กเนาะถ้าช่วงไหนพุดเล็ก หรือพุดใบด้านเขาไม่ออกดอกผมก็จะมาเก็บ ต้นนี้ไปใช้นะครับเราก็เวลาเราถ้าเราร้อยมาลัยแบนเราก็จะเก็บ ดอกที่เป็นดอกเขียวๆอันนี้ เป็นร้อยมาลัยแบนได้นะครับแล้วก็ ใช้ดอกขนาดใหญ่ไปร้อย พวงมาลัยก่อนได้นะครับ ถ้าเพื่อนหา พันธุ์ได้ก็สมควรปลูกไว้ ทีละต้นสองต้นก็ได้ครับแล้วก็ ค่อยๆเอาไว้มันเป็น มันจะสามารถ ลดต้นทุนให้เราได้อย่างมากนะครับ แล้วก็ อันนี้ ที่ปลูกไว้เพราะว่าเราได้ใช้ในการทำใบสี บางทีใบสีที่เราต้องใช้คือต้องมีลิ้นกระบือด้วยเนาะ อันนี้จะเป็นต้นลิ้นกระบือนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ เดือนนึงต้นไม่สูงมากนะครับ ใช้ทำ ห่อนิ้วใบสีนะครับ ใน ที่เห็นคลิปบางคลิปที่เป็น นิ้วใบสีที่ห่อด้วย ลิ้นกระบือสีแดงก็อันนี้นะครับต้นมันเป็นลักษณะนี้ ช่วงนี้ งาน น้อยลงเนื่องจากเข้าพรรษาเราก็ พยายามปลูกทุกอย่างที่เราจะใช้นะครับ เพื่อที่จะประหยัดต้นทุน ดอกไม้ช่วงนี้ก็ราคาสูงด้วยนะครับ มาดูอีก อันนึงที่เราปลูกไว้นะครับก็คือ ดอกชบานะครับ นี่ดอกชบา เดี๋ยวอันนี้ เหี่ยวแล้วเราจะให้ดู ดอกชบามีประโยชน์ยังไงในการทำงานก็คือเราสามารถ ใช้เปลือกแบบนี้ นำไปทำในส่วนของอุบะ ได้นะคะเป็นตัวที่ ครอบ ดอกขาในส่วนที่เป็นดอกเขียวๆนะครับ ถ้ามีดอกชบาเยอะๆปลูกไว้เยอะๆแล้วก็สามารถ ใช้แทน เปลือกข้อพลาสติกได้นะครับ อันนี้เราก็ปลูกไว้ด้วย ผมแนะนำให้ถ้าหาได้เนาะตามร้าน ตามที่อะไรนะ ขายดอกไม้ พันธุ์สีเหลืองอันนี้นะครับ เหมาะกับการนำมาร้อยอุบะที่สุดนะคะเพราะว่าในส่วนของกลีบ เปลือกเขียวๆตรงนี้ครับเขาจะหนา แล้วก็เวลาร้อยอุบะเราก็จะสวยมากเลยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ แค่พาเพื่อนมาดูสวนที่ เราปลูกไว้ เตรียมไว้สำหรับไว้ทำงานนะครับ สวนที่บ้าน ช่างทินะคะ ถ้าเพื่อนมีที่จะ ไม่เยอะก็ สามารถปลูกเพื่อที่จะลดต้นทุนได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ